เราจะเริ่มต้นค้นหาสาเหตุที่ทำให้เราวิเคราะห์รายจ่ายค่าไฟฟ้าและการใช้พลังงานในอาคาร บ้านสำนักงานได้อย่างไร มาพบกับ การให้การวิเคราะห์และการให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีพลังงานและพลังงานทดแทน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัศมี ทินแก้ว ซึ่งเป็นผู้สอน ในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก รวมถึงปริญญาตรี สาขาด้านพลังงานทดแทน เทคโนโลยีพลังงาน และสมาร์ทกริดเทคโนโลยีและสมาร์ทซิตี้ รวมถึงเป็นกรรมการ ของห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิส และ ยังให้คำแนะนำ รวมถึงการประเมินพื้นที่และการออกแบบร่วมกับวิศวกรโรจนินกิติรัตน์วรโชติ ซึ่งจะเป็น ผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิส ซึ่งประสบการณ์ในการประเมินพื้นที่ ให้คำปรึกษารวมถึงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบเชื่อมต่อสายส่ง รวมถึงแบบที่ไม่เชื่อมสายส่ง พร้อมกับการกักเก็บลงในแบตเตอรี่ สำหรับพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าเพื่อใช้ไฟฟ้าในอาคาร รวมถึง ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ประสบการณ์มากกว่า สี่ ปี เรามารับชมในส่วนของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทนะคะ ออกแบบแล้วก็รับก่อสร้างนะคะ บริษัท Pre Smart Design and Construction จำกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าทีนี้ก็จะมีแผนนะคะ ที่วันนี้เราก็จะมาคุยเพิ่มเติมก็คือในส่วนของงานความต้องการใช้เนาะ เพราะว่าด้วยความที่เวลาของวิศวกรกุลทนหรือคุณตุ้มเนี่ยน้อยแล้วกันนะคะ มีงานเยอะมากเนาะ เดินทางมีหลายพื้นที่เนาะ หลายติดตั้งใช่ไหมคะ ก็
ค่ะ
จะมีแผนที่อยากจะใช้โซลาร์เซลล์ ทั้งลดค่าจ่ายค่าไฟสำนักงานหรือในฟาร์มด้วยใช่ไหมคะ ที่มีการเลี้ยงสัตว์อ่าแล้วก็ในส่วนของบ้านคุณแม่ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ก็มีหลายส่วนหลายอาคาร ก็วันนี้ได้รับโจทย์มาเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกัน เพราะว่าระบบที่จะตรงกับการใช้งานจริงๆเนี่ยอยู่ที่ความต้องการเลยว่าเราจะใช้ช่วงเวลาใดบ้าง อย่างสำนักงานเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
อ่า เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
ค่ะ อันนี้ก็จะตรงกับที่มีแสงแดดหรือรังสีดวงอาทิตย์พอดีเลย
ค่ะ
ก็คือ แปดนาฬิกานะคะ เริ่มผลิตไฟได้แล้วนะคะ จริงๆตั้งแต่ หกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ช่วงเช้าๆ อากาศเชียงรายปกติอากาศจะดีนะคะ อากาศจะเย็นนะคะ แต่ว่า หน้าร้อนอาจจะมีอากาศร้อนเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ก็มีสามารถช่วย support ทั้งคอมพิวเตอร์ แสงสว่าง พัดลมนะคะ แล้วรวมถึงการเปิดเครื่องปรับอากาศด้วยหรือพัดลมไอเย็นนะคะ ในการช่วยนะคะ ก็แล้วนอกจากนั้นนะคะ ในอาคารนอกจากสำนักงานตรงนี้ ถ้าเป็นระบบเมนไฟฟ้าเดียวกันนะคะ อย่างเช่นตึกหลังนี้นะคะที่มีชั้นสอง มีในส่วนของอาคารช็อปข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ใช้ระบบตู้เมนไฟฟ้าเดียวกันนะคะ แล้วก็ ทำการแปลงกระแสไฟฟ้าจ่ายให้ก็ช่วยลดรายจ่ายค่าไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะคะ อันนี้เป็นอันดับแรกที่ไม่เก็บลงแบตเตอรี่นะคะ ส่วนสำหรับในส่วนของฟาร์มนะคะ ซึ่งการใช้พลังงานอาจจะมีครอบคลุมการใช้พลังงานแสงสว่างตอนกลางคืน การใช้พัดลมระบาย ใช้ปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โดยเฉพาะจะมีปั๊มสูบน้ำบาดาลใช่ไหมคะ ที่
อ่าใช่ใช่ใช่ตัวนี้ก็จะมีโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยด้วย
ใช่ที่ติดตั้งไว้อยู่ ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆการออกแบบของระบบสูบน้ำจะมีหลายหลากหลายเทคโนโลยีก็แล้วกันนะคะ ว่าแล้วแต่หนึ่งปั๊มเป็นแบบไหน สองจะลดเฉพาะปั๊มหนึ่งตัว สองตัว หรือจะช่วยลดโดยรวมนะคะมีหลายการออกแบบหรือจะเน้น ผสมผสานนะคะด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือใช้กับ ถ้ากรณีฟาร์มบางที่ที่มีไฟสายส่งนะคะ ก็จะเน้นผสมผสานใช้ร่วมกันก็ได้ จะมีแบตเตอรี่ไม่มีแบตเตอรี่เราต้องคุยรายละเอียดในอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าอยากจะช่วยตอบโจทย์ไหน บางพื้นที่จะมีปัญหาคือพื้นที่มันห่างไกลเนาะไม่มีไฟฟ้าสายส่งอันดับแรก อันที่สองคือการลากสายเนี่ยมันต้องเดินท่อให้ปลอดภัยเนาะระยะระยะทางของสายไฟ การร้อยท่อการขุดลงดินหรือการ ร้อยท่อบนอากาศอะไรเงี้ยหรือแบบสายไฟมันก็มีผลนะคะ แล้วก็หลายๆท่านอยากลดค่าไฟโดยตอนนี้เนาะเพราะว่าค่า เอฟ ที เนี่ยจะขึ้นอีกแล้วนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ ประเภทค่าไฟตอนนี้มันเป็นหน่วยประเภทค่าไฟแบบไหนคะที่แบบที่ที่เราจดทะเบียนอยู่อะค่ะ ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สอง
น่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าประเภทที่สองเปล่าเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะลากสามเฟสเข้ามาด้วย
อ่า อ๋อ มีการเปลี่ยนจากหนึ่งเฟสเป็นสามเฟสนะคะ
ใช่
ก็อยู่ที่ อยู่ที่ปกติโดยปกติสามเฟสเนี่ยส่วนส่วนใหญ่เขาจะเน้นให้กับภาคที่ใช้ไฟเยอะนะคะ ซึ่งจะเป็นภาคอย่างเช่นธุรกิจขนาดเล็ก
ใช่ค่ะ
เป็นร้านค้าที่มีการใช้พลังงานเยอะนะคะ ซึ่งโดยปกติจะขึ้นประเภทที่สองจากจากที่เห็นบินมาหลายที่มากเลยนะคะ ซึ่งท่านดูที่หัวบินได้เลยนะคะ ประเภทที่สองคือขึ้นต้นด้วยเลขสองนะคะ ถ้าธุรกิจขนาดใหญ่ขึ้นก็จะเป็นเลขสามนะคะะประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมว่า เอฟ ที ประเภทที่สองเท่าไหร่รู้ไหมคะ ตอนนี้
เอ่อไม่แน่ใจแต่ว่าที่บินนี่ยังยังขึ้นเป็น
ค่าไฟเท่าไหร่ประมาณ
ศูนย์เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนสามเฟสมาได้ประมาณเดือนกว่าๆตอนนี้
อืม ค่ะ
ตอนนี้เก้าร้อยกว่าบาท
อ๋อเฉพาะเฉพาะสำนักงานนี้ใช่ไหม
เดือนเดียวนะ เฉพาะเฉพาะเฉพาะตัวนี้
อ๋อ แล้วมีค่าไฟแยกเป็นจุดๆไหมที่บ้าน
มี มีมีบ้านหลังนู้น
อ่า
อีก มีมีแยกค่าไฟหลังละหม้อเลย
บ้าน อ๋อ โอเค
อ่าใช่
เรื่องถึงว่าตุ้มถึงว่าเอ๊ะทำไมถึงแยกจะแยกอินระบบอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์แต่ละแต่หม้อ
ใช่ใช่เพราะว่า ล่าสุดล่าสุดบ้านหลังนู้นเพราะว่าเราใช้ไฟเยอะเพราะว่าเราทำทำงาน
อ๋องานช่างใช่ไหมอ่า
ทำงานช่างด้วยตอนนี้เกือบสามพันแล้ว
อืม อ๋อบ้านแค่บ้านยายออนสูงกว่าอ๋อเออแต่เมื่อกี้ก็เห็นเขาใช้เครื่องมือช่างเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราต้องแยก
จริงๆเครื่องมือช่างเนี่ยจะเหมาะสำหรับการใช้ระบบ on grid ตอนกลางวันนะคะ จริงๆเป็นระบบที่ไม่แนะนำให้ใช้กับแบตเตอรี่เลย เพราะว่าเวลาเขาเปิดกระชากของอุปกรณ์เครื่องมือช่างเนี่ย กระแสมันสูงมากนะคะ แล้วก็มันจะทำให้แบตเตอรี่มันมีการกระชากเยอะจากที่เราทดสอบวัดด้วยเครื่องมือวัดระบบออนไลน์เลยนะคะ อันนี้คือสำหรับที่เขาเปิดเป็นร้านอาหารเป็นศูนย์อาหาร แล้วมีการใช้เครื่องมือช่างตอนกลางวัน
อ่าใช่ค่ะช่วงตอนกลางวัน
อ่าอ่ามันอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ถ้าระบบที่ไม่เก็บลงแบตเตอรี่ มีไฟสายส่งมาช่วยด้วยเลย ไม่ว่าเครื่องมือช่างคุณจะ ห้าพัน วัตต์เนาะ อ่า เกินกว่า ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน วัตต์ก็แล้วกันนะคะ สมมุติเราผลิตโซลาร์เซลล์ได้สัก สี่พัน วัตต์ ก็ไฟสายส่งก็จะมา สองพัน วัตต์อะไรอย่างเงี้ยช่วยนะคะ ก็ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ทั้งเครื่องมือช่างปลายทาง แล้วก็ระบบของอินเวอร์เตอร์หรือระบบโซลาร์เซลล์นะคะ อันนี้ก็เป็นระบบที่แนะนำนะคะ ถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้ว่าโดยตอนนี้ช่างจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ก็มีผล แล้วที่ส่วนส่วนที่บ้านใช่ไหมคะ จะมีค่าไฟฟ้าสักเท่าไหร่เอ่ย
ค่าไฟที่บ้านตอนนี้หลังนู้นอยู่ที่ประมาณพัน
อืม
พันพันเจ็ดพันแปด
อ๋อ มีการเปิดแอร์ตอนกลางคืนไหม
ใช่ใช่เปิดแอร์ตอนคืนเพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะต้องเปิดทุกวัน
อืมเปิดสักกี่เครื่องกี่ห้องคะประมาณ
อ่าหลักๆก็จะประมาณสักสอง
โอเค
ว่าเด็กๆอยู่บ้านหลังนู้นกัน
แอร์นี่เราติดตั้งนี่เป็นระบบแบบ e inverter หรือไม่มีเอ่ย นี่ให้คำแนะนำหลายๆท่านไปด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นแบบที่ปกติจะถาม เพราะว่าแอร์แบบอินเวอร์เตอร์กับไม่มีอินเวอร์เตอร์ลักษณะพฤติกรรมการใช้พลังงานเวลาเราเปิดต่อเนื่องจะต่างกันนะ อ่า อย่างที่ออฟฟิศที่ศูนย์ฝึกอบรมเป็นแบบไม่มีอินเวอร์เตอร์เปิด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เรามี smart meter นะคะ มีหน้าจอดิจิตอลนะคะ เขาก็จะกินพลังงานประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย เลยนะ
อันนี้ก็คือแอร์ปกติธรรมดาอินเวอร์เตอร์
มีอินเวอร์เตอร์ไหม ต้องต้องต้อง
น่าน่าจะต้องต้อง
ต้องดูตอนซื้อว่ามันจะมีระบุเลยว่า
น่า ต้องเป็นช่างอะที่เขาติดตั้งน่าจะมี
อืม ทีนี้ถ้าถ้าไม่มีนะคะ จะกินพลังงานค่อนข้างคงที่ ถึงแม้เครื่องพัดลมจะหยุดแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้หยุดนะ เพราะว่าอากาศตอนนี้มันร้อนเนาะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะคะ ผ่านไปชั่วโมงที่สอง สาม สี่นะคะ ยิ่งดึกๆอากาศข้างนอกเย็นนะคะ จริงๆแอร์แบบ แบบมีไม่มีอินเวอร์เตอร์ก็ค่อนข้างลดแต่มันลดน้อย ก็คืออย่างแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ที่หอจกพอเพียงวัสดุที่พิษณุโลก ซึ่งปกติอากาศมันจะร้อนเนาะ แต่ว่าถ้าดึกแล้วอย่างเช่น ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ เชื่อไหมที่ไปดู digital meter นะคะ ก่อนที่จะติด smart meter จริงๆ smart meter ก็บอกได้ ค่าการกินพลังงานเหลือ สี่ร้อย ห้าร้อย วัตต์
อืม
คิดดูสิจากพันประมาณ หนึ่งพัน วัตต์อะลดลงมาขนาดนั้นเลย อันนี้คือเป็นส่วนสำคัญนะคะสำหรับการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็การล้างการดูแลก็เป็นส่วนสำคัญอันดับที่สองนะคะ เดี๋ยวยังไงสำหรับในส่วนนี้พัดลมนี่ใช้มากี่วันแล้วนะ ที่ใช้มา เดี๋ยวต้องคัดก่อนไหมเอ็ม เอาน้ำก่อนบอก
แล้ว
เอ็มคัดคัดคัดวิดีโอแป๊บนึง แล้วเอาน้ำก่อนให้แอนก่อนไหม